สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บีจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปัง ทำอาหารเช้านะคะ มาทำอาหารเช้ากันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีขนมปังแล้วก็มีอะโวคาโด แล้วก็มีเนยนะคะ แล้วก็ มีพริกไทย แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกเดี๋ยว งงละ อ๋อ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไข่นะคะ ไข่ บีลืม ก็จะมีไข่2ฟองนะคะ มีไข่ เดี๋ยวบีบอกส่วนผสม เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่2ฟอง แล้วก็มีเนยของอันนี้นะคะ เป็นเนยเนยจะออกแบบเค็มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมปังนะคะ บีใช้เป็นขนมปังของธัญพืชนะคะ นี่นะ ธัญพืช 19 ชนิด อร่อยนะคะ แผ่นจะออกแบบไม่ใหญ่มากนะคะ จะประมาณนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาปิ้งกันเลยก็ได้ ปิ้งไปเลย 2 แผ่น ก็จะมีขนมปังนะคะ แล้วก็อะโวคาโดที่บีเตรียมไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดที่เหลือเมื่อวานนี้เนาะ บีเอาใส่กล่องไว้ เนี่ย เรามากินได้นะคะ ไม่เสียนะ มันจะออกดำๆแบบนี้เลย ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาตอกไข่เลยนะคะ ตีไข่ เดี๋ยวเรามาตีไข่ให้ แตกก่อน บีใช้2ฟองนะคะ 2ฟองจะได้ขนมปังประมาณ ได้ประมาณสัก2ชิ้นได้นะ ตีไข่ ปกติมันต้องใส่นมสดนะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนชอบเลย ใส่นมสดหรือว่าใส่ชีสก็ได้นะ ถ้าใส่ชีสก็จะอร่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะ อ้วนเนาะ ถ้าใส่ชีส ปกติบีก็จะใส่นมสดนะคะ แต่ว่าหมดเนาะ หมดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ทานได้ ตีไข่ให้ละเอียด เราตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอกระทะร้อนเนาะ แล้วเราก็นำเนยลงไปเลยนะคะ นำเนยลงไปใส่ที่กระทะ นี่เนาะ เนยก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ประมาณนี้พอนะคะ เนย อ่ะเรามาตีไข่ เนยก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย ง่ายๆนะคะอาหารเช้า ไม่เช้า รอนะคะ ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ ไข่เริ่มจะแบบว่า ข้นแล้ว ไม่ต้องให้มันสุกมากนะถ้าไข่อ่ะ ถ้าเราจะทาขนมปังอ่ะถ้ามันสุกมากมันจะไม่อร่อยมันจะแข็ง มันจะด้าน เนี่ยประมาณนี้พอ ไข่สุกเกินมันไม่อร่อย ปิดไฟเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะเนี่ย เละๆ เดี๋ยวเราไปทาขนมปังกันเลยปังบีที่บีปิ้งไว้ก็ได้แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ไหม้นะคะ สามีบีชอบกินแบบกรอบๆนี่นะคะ ปกติของบ้านบีนะคะขนมปังดำๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทา ใส่ไข่ ปกติมันต้องเละกว่านี้นะ นี่นะคะทาไข่ลงไปเลย ปกติมันต้องเละกว่านี้เนาะ บีตั้งไฟมันแรงเกิน ต้องกินแบบเละๆ ก็จะประมาณนี้ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ทาอะโวคาโดลงไปเลยนะคะ อะโวคาโด วันนี้ไม่ค่อยอ่อนนะคะบีก็จะใช้แบบว่าใช้ช้อนตักเอาเลยนะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะเนี่ย โปะไปที่ขนมปังเลยนะคะ ทับไข่ไปเลย แต่ว่าถ้าได้อะโวคาโดที่มันแบบเละๆอ่ะมันก็จะดีไง เราบี้มันได้ บี้มันแล้วก็เอาไปทา อะโวคาโดสุกไม่ทัน เนี่ยตักประมาณเนี้ย อ่ะเสร็จแล้ว เราก็อันดับสุดท้ายเลยนะคะเราก็ใส่พริกไทยลงไป เห็นไหมใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ พริกไทยจะเพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอม อ่ะเสร็จแล้ว เราก็จะมาผ่า แล้วแต่นะคะใครจะกินใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะผ่าครึ่งก็ได้นะคะ เพื่อความถนัดแล้วแต่ อ่ะ เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่เลย โทสต์ไข่อะโวคาโดอาหารเช้าของบี แล้วก็ของ บีกับของสามีบีนะคะลูกสาวไม่กิน โอเคนะคะวันนี้บีก็ไปแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมไปทำกันนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ